วันนี้เราจะพามา ตัดถุงข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน วันนี้ เราจะมาตัดถุงข้าวนะคะ เนี่ย สังเกตดูนะคะ ทางเนี้ย มันจะมีเชือกสองเส้นใช่ไหม อย่างนี้ เนี่ยเชือกสองเส้นแบบนี้ ให้เราหัน แบบนี้นะคะ เอาเส้นเดียวเนี่ย เส้นเดียวแบบเนี้ยเข้าหาตัวเรา แล้วเราก็จะมาตัดทางขวามือ ขวามือนะคะ บางคนเนี่ย แรกๆย่าไม่รู้อ่ะย่าก็ตัด โอ้ มันไม่ออกค่ะเพื่อนๆ เราจะมา ดึง เส้นบนก่อนนะคะ นี่นะคะ ตาก็ไม่ดี มันจะมีเส้นนี้ สอดอยู่ที่บ่วง สอดอยู่ที่บ่วงเราก็ดึงออกมา นี่เราจะดึง ที่บ่วงออกมานะคะ เนี่ยแล้วเราก็จะดึงเส้นนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันก็จะหลุดออกอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนเส้นนี้ มันตัดทุนมาแล้ว ไม่รู้สอดอยู่ตรงไหน เราก็จะดึงเหมือนกันล่ะค่ะ ดึงไอ้ที่มันอยู่ในบ่วง นี่นะคะ ดึงเหมือนกันค่ะ ก็จะหลุดอย่างนี้ นี่ค่ะ เราจะดึงตรงที่มีเส้น เส้นหนึ่งมันจะสอดอยู่ที่บ่วง เราดึงเส้นที่สอดอยู่ในบ่วงน่ะออกนะคะ แล้วก็มันก็จะหลุด ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะ มันก็จะไม่หลุดนะคะเพื่อนๆ ย่าเคยลองมาแล้ว เราต้องใช้ตะไคร้ตัดเลยตอนนี้ แต่ถ้าเราดึงถูกมันก็จะปรื๊ดออกไปเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่าด้วยนะคะ แรกๆเราไม่รู้อ่ะ เราก็ตัดดึงไม่ออกเลยเพื่อนๆเอ้ย ออกมาเป็นแบบนี้เลย ใครดูไม่ทันก็ดูซ้ำนะคะ ย่ามีถุงเดียว ทำซ้ำให้ไม่ได้ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆโชคดีทุกคนค่ะ